สวัสดีครับโค้ชเสกครับวันนี้เป็นไงครับกำแพงเพชรผลงานของลูกทีม
ก็ผิดพลาดกันเองก็โดนลงโทษนะครับ เป็นเรื่องปกติบอลระดับนี้ถ้าผิดพลาดก็มีโอกาสที่จะเสียประตู
พูด
แต่หลังจากนั้นก็เล่นกันได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับเราอาจจะมีเด็กใหม่เด็กเก่าผสมผสานกันไป ก็พอใจผลงานนะครับ สำหรับเด็กๆที่เรา แทบไม่ได้มีการ pre-season เลยแล้วก็แทบไม่ได้มีการอุ่นเครื่องเลย นะเราก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปการแข่งขันนัดแรกๆก็เหมือนเป็นการเตรียมทีมเราไปด้วยครับ
แล้ว เป้าหมายครับโค้ช
ก็เป้าหมายก็คือทำอย่างไร จะให้แข่งจนจบฤดูกาลให้ได้ ก็คือจะทำไงจะบริหารงบประมาณและทำไงจะให้เด็ก ได้มีรายรับในระดับหนึ่งที่ทำให้เขาไม่เดือดร้อนมาก นะครับ แล้วก็ประคองทีมไว้ไม่ให้ตกชั้นหรืออะไรอย่างนี้
ครับสุดท้ายอยากให้ฝากแฟนบอลนะครับผม
ครับก็ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยพวกเราทำเต็มที่นะครับเราซ้อมผมไม่เคยหยุดซ้อมนะครับเพียงแต่ว่าเด็กบางคนอาจจะมาได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นการซ้อมของเราเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 50-60% ของจำนวนผู้เล่น และผู้เล่นเราก็จะสลับหมุนเวียนกันเล่นเนื่องจากว่าผู้เล่นเรามีงานประจำ นะครับก็บางคนก็วันนี้ก็ตัวจริงก็ไม่มาจากแมตช์ที่แล้วเนี่ยไม่มาหลายคนนะครับก็เพราะว่าเขาติดงานของเขา ก็ขอให้แฟนบอลเข้าใจนะครับแต่บอกได้เลยว่าไม่ว่าใครจะลงไปเล่น11คนแรกเรา 100% ทุกคนครับ